ขนมวงโดนัทนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ แป้งเหนียวนุ่มกรอบนอกนุ่มในนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจให้ติ๋มด้วยนะคะ ตามไปดูวิธีทำเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคนนะคะครัวคุณติ๋มพามาเข้าครัวทำขนมหวานทานเล่นหรือว่าอาหารว่างนะคะ วันนี้ติ๋มจะพามาทำขนมวงหรือว่าขนมโดนัทนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวกิโลที่ติ๋มมาชั่งแป้งให้ดูเลยนะคะ วิธีใช้ง่าย ๆนะคะ ตัวน้ำหนักถ้วยแล้วก็ลบให้เป็นศูนย์ก่อนนะคะ อันนี้แป้งข้าวเหนียวนะคะ ติ๋มจะใส่100 กรัมนะคะ ใส่ให้มันครบ100 กรัมค่ะ100 กรัมนะคะ ปริมาณข้าวเหนียวนะคะ แป้งข้าวเหนียวนะ ติ๋มจะพักในถ้วยใหญ่ก่อนนะคะ
ปอมันชอบเขินแหละ เล่นตัว พอมันเล่นตัวไม่ยอมอ่านไม่ตอบด้วย
ต่อไปติ๋มก็จะใส่แป้งทอดกรอบโกกินะคะ ติ๋มจะใส่20 กรัมนะคะ ลบให้เป็นศูนย์ก่อนนะคะ ก่อนจะชั่งนะคะ
ตอบไงต่อไม่รู้ไปไงต่อ
20 กรัมค่ะ ประมาณนี้นะคะ แป้งทอดกรอบโกกินะ ติ๋มชั่งให้ดูเลยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นแป้งข้าวเจ้านะคะ แป้งข้าวเจ้านี่ติ๋มจะใส่10 กรัมนะคะ
ได้ครับ
1ช้อนกลางนะคะ 10 กรัมก็1ช้อนกลางพอดีเลยค่ะ แป้งข้าวเจ้านะคะ ติ๋มให้ทำให้มันกรอบนอกนุ่มในนะคะที่ติ๋มใส่แป้งข้าวเจ้าลงไปนะคะ
ปอมันชอบอึ้งอ่ะเฮ้ย
อันนี้ก็จะเป็นลูกกลิ้งสุรานะคะทำให้ขนมเราฟูขึ้นนะคะ ติ๋มใส่ประมาณนี้นะคะ ติ๋มไม่ได้ชั่งนะคะ ถ้าใส่มากมันอาจจะมีผลต่อขนมนะคะ ใส่ประมาณนี้ก็พอค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลูกมะนาวโหนะคะ ติ๋มจะเอาเฉพาะลูกสีลำนะ ลูกสีแดงนี่มันไม่สุก ติ๋มจะไม่เอานะคะ บี้ไม่ได้นะ มันจะแข็งนะ ลูกสีลำมันจะบี้ก็ลำออกสีแดงๆแบบนี้เลยนะคะ ติ๋มใช้ประมาณ 7-8 ลูกนะคะ มันจะออกเปรี้ยวแล้วก็ออกผาดๆนะ ถ้าใส่มากมันอาจจะผาดขนมนะคะ ให้เอาน้ำมันได้ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ ที่ติ๋มจะบี้เอานี้นะคะ
เราเคยพลาดให้ปอดู คนรับผิดชอบ
วี่เอาเฉพาะน้ำมันนะคะมันจะได้กลิ่นหอมนะคะและได้ประโยชน์ด้วยนะคะ
อะไร สงสัยความดัน
นี่น้ำตาลทรายแดงนะคะติ๋มใส่2ช้อนโต๊ะนะคะหรือว่าไม่ใส่เลยก็ได้นะคะเพราะว่า อันนี้น้ำร้อนค่ะ น้ำร้อนนี่ใส่เท่าไรติ๋มไม่ได้บวกนะคะ ติ๋มแนะนำว่าให้ทยอยใส่นะคะ ทยอยใส่แล้วก็นวดไปเรื่อยๆนะคะอย่าให้มันเหนียวนะคะให้มันแป้งเราเหนียวนุ่มดีนะคะ
ฟ้าเล่นนาวีอยู่เลย ฟ้า
นวดไปทยอยใส่ไปค่ะ
แต่ว่าหายเจอไม่เจอ ทำยังไงสองวัน
ติ๋มไม่ต้องเติมน้ำอีกแล้วนะคะไล่ประมาณนี้นะเราก็จะนวดให้แป้งเหนียวนุ่มดีเลยค่ะ
ไม่ มีคนโมอ่ะ ขึ้นอะไร
เนี่ยค่ะไล่ประมาณนี้นะคะให้เหนียวนุ่มแบบนี้นะคะเราจะพักตัวแป้งไว้ก่อนนะคะปิดไว้ก่อนนะคะต่อไปติ๋มก็จะไปทำตัวน้ำอ้อยก่อนนะคะ
เราจะโกสาม โกสี่โกหนึ่งอะไรประมาณนี้
อันนี้จะเป็นอ้อยนะคะ
เอาขึ้นแล้วมันต้องเป็นโกหนึ่งนี่
ติ๋มมาใส่ตู้เย็นเนี่ยมันอาจจะค่อนข้างแข็งนิดนึงนะคะ
โกหนึ่งหรือเปล่า
เอามีดหั่นจนไม่เข้าเลยค่ะสับก็ไม่เข้าค่ะดูดิ
รู้
ติ๋มขออนุญาตสับให้มัน
ขึ้นโกสามไง
ละเอียดก่อนนะคะ
คือแบบเป็นอันล่างสุดไม่ใช่เหรอ
สับเลยประมาณนี้นะคะก้อนหนึ่งติ๋มไม่ได้ใส่หมดนะคะ
สงสัยจริงก็บอก
ใส่น้ำลงไปในหม้อหนึ่งถ้วยเล็กนะคะ
โม้อ่ะมันไม่ก็ปวดแรงกว่า
แล้วก็ใส่อ้อยลงไปค่ะเราจะเคี่ยวให้มันมีความเหนียวนะคะ
เรา
ถ้าไม่มีอ้อยใช้น้ำตาลแทนได้นะคะ
โกสามแสดงว่า
หรือว่าจะจิ้มนมข้นหรือหวานก็ได้นะคะแล้วแต่เลยนะคะ ไล่ประมาณนี้ค่ะเราจะพักตัวน้ำอ้อยไว้ก่อนนะคะ ต่อไปก็ติ๋มก็จะมากวางกระชวนนะคะใส่ผ้ากระวางตาถีลงไปด้วยค่ะ มันจะมีเศษไม้หรือว่ามีเศษหินด้วยนะคะน้ำอ้อยไม่สะอาดเลยนะคะ เราต้องกวางให้ ละเอียดนะคะ
ไปรับรองขึ้น
พักตัวน้ำอ้อยไว้ก่อนค่ะต่อไปเราก็จะมาทำตัวแป้งนะคะ
บอกขึ้นเลย
ติ๋มจะมาป้อนเป็นลูกๆนะคะตัวแป้งนะคะ
ไม่ความจริงไง
ถนัดใส่ถุงมือก็ใส่ถุงมือได้นะคะอันนี้ติ๋มไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ไม่ได้ใส่นะคะก่อนจะมาทำขนมล้างมือให้สะอาดก่อนนะคะเดี๋ยวนี้เชื้อโรคเยอะนะคะ ถ้าทำกินก็ต้อง ล้างมือสะอาดนะคะทำขายก็รักความสะอาดหน่อยนะคะ วิธีทำติ๋มก็จะทำประมาณนี้นะคะทำเป็นลูกๆแบบนี้นะเราจะเอามาต่อกันเป็นลูกโดนัทนะคะ ลูกก็อาจจะเท่ากันมั่งเท่ากันมั่งนะคะ ที่ติ๋มทำนะ ถ้าทำขายก็พยายามให้เท่ากันนะคะ จะได้มีลูกสวยงามออกมานะคะ ต่อไปเราก็จะเอามาต่อกันแบบนี้เลยค่ะ ติ๋มไม่ได้แปะน้ำนะคะ จะเอาน้ำแปะก็ได้นะคะ ระวังมันจะหลุดง่ายๆนะคะ อันนี้ก็ระวังหน่อยนะคะ เวลาจับนะ มันอาจจะหลุดได้ค่ะ โรยเมล็ดงาขาวลงไปในถาดนะคะ ทำให้ขนมไม่ติดถาดนะ ค่อยๆจับระวังนะคะ จับขึ้นมาแล้วก็เอาไป แปะงาเมล็ดงาค่ะ มันจะไม่ต้องติดถาดค่ะ
บอล
จะจับทำแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่เลยนะคะ เอามาแปะๆกันแบบนี้เลยค่ะ มันก็จะเป็นลูกโดนัทนะคะ
เอาออก
วิธีทำก็ง่ายๆนะคะ นี่ค่ะได้ประมาณนี้นะคะ เราก็จะเอาไปวาง บนเมล็ดงานะคะ นี่ มันก็อาจจะหลุดได้นะ เวลาจับก็ต้องระวังนะคะ
ไม่เอาเลย
ติ๋มทำมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เหลืออันนี้ติ๋มไม่ได้ทำเป็นวงนะ ติ๋มจะเอามา ทำแบบนี้เลยนะคะ แต่มันจะไม่ค่อยสวยงามเหมือนเป็นลูกนะคะ
ก็อย่างนี้แหละยังไง ภาษาอะไรเนี่ย
ได้ประมาณนี้ค่ะ ต่อไปเราก็ไปทอดเลยค่ะ ติ๋มตั้งน้ำมันร้อนนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ น้ำมันก็เริ่มร้อนแล้วค่ะ
แต่ที่ไอ้พอ
ไฟปานกลางนะคะ ไฟไม่แรงจนเกินไปนะคะ ถ้าไฟแรงมันจะไหม้ได้นะคะ
หาอยู่ ทำไมมันก็เห็นได้อยู่แล้วเนี่ยเหรอ เอาลูกนี้ได้ หน้า แอมน้าด้วย
ทั้งหมดเลย7วงนะคะ ขนมวงเราหรือว่าขนมโดนัทนะคะ ทั้งหมดเลย7นะคะ
กันนะ
สีเหลืองสวยงามนะคะ ติ๋มจะตักขึ้นแล้วนะคะ ติ๋มจะขออนุญาตตักขึ้นให้หมดก่อนนะคะ เพราะถ้ามันเย็นตัวลงแล้วมาชิมรสกันดูค่ะ ว่ารสชาติอร่อยแค่ไหนนะคะ รสชาติออกมาเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวมาชิมกันดูค่ะ
มาค่ะ ติ๋มจะมาลองชิมดูนะคะ
มาค่ะต่อไปติ๋มก็จะมาชิมดูนะคะ รสชาติเป็นยังไงนะคะ
นี่ค่ะ
มันจะกรอบนอกนุ่มในนะคะนี่เป็นอย่างนี้เลยนะคะ
มันจะกรอบนอกนุ่มในอย่างนี้เลยนะคะ เราจะมาลองชิมดูนะคะ ลูกอันนี้มันเป็นยังไงนะคะ
มันจะออกรสชาติเป็นยังไงเราใส่ลูกอันนี้นะคะ
อันนี้น้ำอ้อยนะคะ
รสชาติมันจะออกกลิ่นหอมมะนาวโหมากเลยนะคะ
อร่อยเลยค่ะ
อร่อยดีค่ะเหนียวนุ่มค่ะ
อร่อยค่ะหวานมาก
กรอบนอกนุ่มในอร่อยมากๆเลยนะคะ ลองไปทำกินดูได้เลยนะคะ ใครยังไม่เคยทำก็ลองไปทำตามติ๋มได้เลยค่ะ
อืม
วิธีทำง่ายๆนะคะ กินกับกาแฟตอนเช้าก็ได้นะคะ อร่อยดีค่ะ แป้งมันจะเหนียวนุ่มมากเลยนะคะ หอมจากลูกมะนาวโหนะคะ หอมมาก วันนี้ติ๋มขอลาไปแล้วนะคะ